สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงบอล Channel นะครับกับครัวลุงบอลนะครับวันนี้ทำเมนูง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับ อาหารจานด่วนวันนี้ คะน้าหมูกรอบเดี๋ยวมาดูกันทำยังไงครับ อันดับแรกเราหั่นหมูกรอบกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวหมูกรอบทำยังไงเดี๋ยวลุงบอลจะทำให้ดูคลิปหน้านะครับ เราเตรียมหมูกรอบเสร็จแล้วเรามาติดเตาตั้งกระทะเลยนะครับเพื่อนๆ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปเลย เมื่อน้ำมันร้อนนะครับใส่หมูกรอบที่เราหั่นไว้เมื่อตะกี้นี้เลย ลงไปผัดกับน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วเราใส่พริกจินดา กับกระเทียมโขลกครับ ผัดตัวหมูกรอบกับพริกที่เราโขลกเนี่ยให้หอมเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูมันจะฉ่ำๆเลย ง่ายๆครับทำกินเองที่บ้านได้ถ้าใครทำหมูกรอบเป็นแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าลุงบอลจะบอกว่าทำหมูกรอบยังไงหมูกรอบลุงบอลก็ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น พอพริกหอมแล้วใส่น้ำสต๊อกครับ เดี๋ยวเราปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันและความหอม ซอสปรุงรสครับ น้ำปลา ใส่ตามชอบเลยนะครับเดี๋ยวเราชิมรสเอา เห็นไหมว่าสีสันจะออกเริ่มสวยละ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ผงปรุงรส ขาดไม่ได้ครับผมเพิ่มความนัวเพิ่มความอร่อยผงนัวหรือผงชูรสนั่นเองเหมือนเดิมครับ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลครับ สีสันด้วยพริกอ่อนสีแดงครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำมันเริ่มงวดแล้วเราก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปอีกนิดนิดเดียวนิดเดียวนะครับเดี๋ยวน้ำจากคะน้าที่เราเตรียมไว้มันจะออกมา พระเอกครับผมหั่นให้สวยงามแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ตอนท้ายเลยนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำนะครับ ผัดให้เข้ากันเลย <coughs> ฉุนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำสต๊อกนิดนึงมันจะแห้งไปคะน้าต้องใส่น้ำมันหอยเยอะๆนะครับเพื่อนๆคะน้าหมูกรอบเนี่ย มันจะฉ่ำๆยืดๆหน่อยอร่อย ผัดจนแห้งๆนิดนึงแล้วก็ดูว่าคะน้าสุกนะครับเดี๋ยวก็ใช้ได้เลยครับ วันนี้เรากินเองนะครับ เหมือนเดิม ชิมรสครับใช้นิ้วได้ครับ อร่อยแล้วครับ คะน้าสุกเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วรสชาติอร่อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับผม เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกันครับ ทำง่ายๆครับผม กับข้าว อาหารไทยของลุงบอลนะครับ ทำง่ายทำไว แล้วต้องอร่อย เป็นไงครับน่ากินไหมครับ เสร็จแล้วครับคะน้าหมูกรอบ by ครัวลุงบอลครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงบอลด้วยนะครับแล้วลุงบอลจะมาทำอาหารไทยอร่อยๆทำง่ายทำไวเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำอาหารนะครับที่ทำอาหารไม่เป็นแล้วต้องอร่อยด้วยนะครับวันนี้คะน้าหมูกรอบลุงบอลไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับ